ตัดทีหลังได้สวัสดีครับ ก็วันนี้จะนำเสนอเรื่อง การทำมุ้งที่นอนในรถ ใช้มุ้งไฟเบอร์ ซื้อจากโฮมโปร ไม่ต้องเย็บ โดยใช้ ผมใช้แถบแม่เหล็กครับ แถบแม่เหล็กอย่างนี้ แถบแม่เหล็ก <coughs> เป็นกาวสองหน้าแต่ว่าเราไม่ใช้กาวใช้ฝั่งแม่เหล็กติดกับรถเลย อันนี้89 บาทมั้งฮะอันนี้100เศษๆผมจำไม่ได้ซื้อจากไทยวัสดุ ก็ ง่ายที่สุดครับไม่ต้องเย็บ แค่มีกรรไกรตัดพอแล้วครับ ผมตัดไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ พอใช้แล้วเนี่ย ผมก็แปะไว้กับในรถนี่แหละเพราะรถผมเป็นเหล็กข้างใน รถรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ได้ครับ ทำให้ดูเลย ง่ายๆพี่ผมตัดไปแล้วนะครับ ตัดให้เป็น <coughs> ทรงหูช้างอย่างนี้ทรงเหลี่ยมอย่างนี้โอเค ก็ วันนี้จะนอนนี่ทำไง แปะเข้าไป เนี่ย เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ง่ายที่สุด เดี๋ยวให้ตรงๆหน่อย อันนี้ ด้านข้างหน่อยนึง อันนี้ข้างล่างจริงๆไม่ ข้างล่างจริงๆก็ไม่ค่อยจะติดอะไรมากนะครับเนี่ย นี่มุมนี้หน่อยหนึ่งโอเคจบ เสร็จแล้วครับ มุ้งติดรถยนต์ ใช้เวลาแป๊บเดียว นี่ครับ สบายมาก ก็ ถ้า นี่ผมประหยัดตัดนิดตัดหน่อย นี่ครับ ไม่มีเข้าครับยุง คราวนี้ก็ตรงฝั่งข้างหลังก็ทำอย่างนี้ ฝั่งข้างหลังผมยังไม่ได้ตัดอันนี้เศษนี่น่าจะพอไหม นี่ครับก็ปิดไปอย่างนี้เดี๋ยว แม่เหล็กมา แม่เหล็กแม่เหล็ก แม่เหล็กอันใหญ่แล้วกัน ลงทุนหน่อย เอาไม่ออกอ่ะ แถบใหญ่1 นิ้วนี่ครับ นี่ครับ1 นิ้ว ก็ ทำอย่างนี้ ก็วัดก่อนก็ได้ วัดก่อน เปิดให้สุดเลยก็ ประมาณนี้เอา ให้เลยหน่อยก็ได้ครับ ประมาณนี้ ง่ายๆเลย ตัด ระวังตัดในมือ1ชิ้น แปะเข้าไป ใส่กระเป๋าก่อน เพื่อนหัวลงครับเพื่อนหัวเข้าไปเดี๋ยวหัวขาด เดี๋ยวพ่อปิดประตูหัวขาดนี่ พ่อเทสก่อน นี่นะครับ นี่เลยครับง่ายๆที่สุดแล้ว เอาล้นมาหน่อยหนึ่งเพราะข้างหลังเป็นบานสไลด์น่าจะ ถ้าเป็นมุ้งผ้าน่าจะจับยากหน่อยครับเพราะมันไม่แข็งตัวอันนี้ มันมีทรงของมัน เนี่ยจริงนี่ก็อยู่แล้วครับเนี่ย ไม่ต้องแปะข้างๆด้วยซ้ำไปถ้าลงกระพือ ก็เอาตัดตัวเล็กๆเนี่ย ติดเข้าไปจบ ทุกอย่าง ง่ายมาก พอ ไม่ใช้ก็ผมเอาแปะไว้รถเลยครับแปะนอกรถเดี๋ยวคนขโมยไปเนี่ย ลอกออกมา ลอกออกมาแล้วก็แปะไว้ นี่ก่อน หลุดเรียบร้อย ก็ เปิดตู้ก่อนเดี๋ยวหมาร้อน พี่อ้วนกินน้ำเย็นน่ะพี่พ่อมีน้ำแข็งให้อ้วนกินเนี่ย ก็มัดนะครับ ไม่ยากครับ ม้วนจะพับจะอะไรก็ ไม่ยับไม่แล้วมันทนกว่ามุ้งผ้าครับพวกนี้เป็นไฟเบอร์กลาสไม่ลามไฟด้วย ง่ายๆอย่างนี้ครับ ง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องเย็บไม่ต้อง สวมวัดอะไรกันนะตัดให้มันใกล้เคียงหรือใหญ่กว่าก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ตัดสามเหลี่ยมก็ใหญ่ๆแปะเข้าไปเนี่ยแม่เหล็กแปะเข้าไปอย่างเงี้ย นี่ครับ มันอยู่ครับเนี่ย นั่นก็อยู่ครับเนี่ย โยนมันเนี่ย ฝั่งนี้เป็นกาวสองหน้าเป็นกาวผมไม่ได้ใช้ครับ เหนียวเหนียวเนี่ยเราไม่ใช้เราก็เอาไปอย่างเงี้ย ผมพยายามหาซื้อไอ้รุ่นที่มันไม่มีกาวอ่ะเขามีขายแต่ว่าไม่รู้ซื้อที่ไหน เอางี้ก่อนง่ายๆ โอเคไปทำกันดูนะครับง่ายมากครับ เมตรละ39 บาทที่โฮมโปร แบ่งขาย หรือว่ามุ้งลวดที่บ้านท่านน่ะ ขาดขอบๆเงี้ยก็เก็บมา ใช้ได้เพราะว่าประตูประมาณ80 เซน80ประตูก็80 70คูณเมตร80บานนึงครับมันได้อยู่แล้ว ก็มานอนขวางนอนงี้ อันนี้ประมาณ60 เซน อันนี้ก็เมตรหนึ่ง ก็อยู่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ